ไร้งานอยู่ตัวคนเดียว ผีไฮแจ็คอดีตบอยแบนด์ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองอยู่คนเดียว ไม่มีครอบครัวเพื่อนในวงการจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือ วง HIJACK ไฮแจ็ค อดีตบอยแบนด์ยุค 90 สุดโด่งจากฝั่งค่าย RS ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คนคือ X ผีเจมส์ต่อย ซึ่งปัจจุบันทุกคนต่างแยกย้ายกันไปทำธุรกิจส่วนตัวกันมีเพียง X จตุรงค์ที่แฟนคลับยังคงได้เห็นผลงานอยู่บนหน้าจอทีวีบอกเลยว่าแฟนคลับยังคงติดตามกันอย่างแน่นเหนียว เมื่อปี 2564 ผีไฮแจ็คได้แชร์อาการป่วยของตนเอง ให้ทุกคนได้รู้พร้อมกับบอกว่าตนเองยังมีกำลังใจดีในการต่อสู้กับโรคนี้โดยบอกว่าตนเองป่วยมา 2 ปีแล้ว ปี 2562 ล่าสุดใน Facebook ของทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง ได้ลงข้อความแจ้งข่าวเกี่ยวกับผีไฮแจ็คที่ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองโรคเดียวกับวินัยไกรบุตรอดีตพระเอกผู้ล่วงลับ และได้บอกว่าตนเองและเพื่อนๆในค่าย RS กำลังจะจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือ ขออนุญาตแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับผีไฮแจ็คตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาผีไฮแจ็คซึ่งเป็นครูสอนเต้นออกแบบท่าเต้นในแทบทุกคอนเสิร์ตกลายมาเป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถทำงานใด ๆ ได้เลย แล้วยังตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวดูแลงานเดียวที่ทำได้คือออกแบบเสื้อยืด และหมวกเพื่อขายทางไลฟ์สด ใน Facebook ที่ไม่พอต่อค่ารักษาพยาบาลและการใช้ชีวิตใด ๆ โดยผีไม่เคยขอความช่วยเหลือเพื่อนเลยเขาลำบากอยู่คนเดียวมาหลายปี ทั้งนี้พี่ทัศน์พี่แหม่มพี่เชงและเต๋าร่วมกับพี่น้องชาว RS และลูกศิษย์พี่ผีขออนุญาตเป็นสื่อกลางในการสื่อสารและอาสามาช่วยกันจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนเพื่อคุณผีไฮแจ็คซึ่งป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพอง โรคเดียวกับคุณเมฆวินัย โดยเห็นว่ามันถึงเวลาที่พวกเราจะทำอะไรให้ผีได้บ้างเรา จึงชวนทีมงานหลายฝ่ายทั้งน้องๆแดนเซอร์ที่เคยร่วมงานกับผีนักร้อง RS และทีมงานเก่า RS แทบจะทุกหน่วยงานอีกทั้งเรายังได้รับความกรุณาจาก RS ให้ใช้เพลงของ RS ได้ในงานผีถึงกับตื้นตันใจเมื่อทราบ ไม่คิดว่าทุกคนจะรวมใจกันมากขนาดนี้ จึงยอมรับความช่วยเหลือจากเรา และพี่เชงแห่งบริษัท Masterpiece Organizer มาช่วยดูแลการจัดงานร่วมกับทีมงานคุณเหน่งคอนเสิร์ตเก่าของ RS และมีเพื่อนๆศิลปิน RS กว่า 30 คนได้ลงชื่อจะมาช่วยงานนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 รอสรุปสถานที่ หากมีเพื่อนๆพี่น้องศิลปินนักร้องดาราท่านใด โดยไม่จำกัดค่ายที่รู้จักหรือเคยร่วมงานกับผีหรือมีจิตกุศล อยากช่วยคุณผีไฮแจ็ค ก็สามารถมาร่วมในงานนี้กับเราได้เช่นกัน ในทุกรูปแบบเราน้อมรับด้วยความขอบคุณที่สุด สนใจลงชื่อใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ ซึ่งทั้งนี้รูปแบบ และรายละเอียดต่างๆ ในการจัดงานจะแจ้งให้ทราบภายหลังจากนี้จนกว่าจะถึง 20 ตุลาคม 67 ด้วยความขอบพระคุณอย่างสูงจากคณะผู้จัดงานทัดแหม่มเต๋าเชง และทีมงานทุกคน